สวัสดีครับ วันนี้ทีมช่างบนฟ้ามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาติดตั้งในรถตู้ของ ทีมช่างบนฟ้าเองนะครับรถตู้ลุงอมยิ้ม ตอนนี้มีอุปกรณ์มาติดตัวนี้เรียกว่าตัววัดรอบนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ เนื่องจากว่าเครื่องที่ ทีมช่างบนฟ้าใส่อยู่อ่ะมันเป็นเครื่อง J แล้วมันไม่สามารถนำสัญญาณของตัวรอบเครื่องมาขึ้นโชว์บนหน้าปัดได้ ทำไม่เป็นนะก็เลย เล่นนี่เลยครับของนอก มาติดตั้งนอกมาจากจีนครับตัวนี้300-400 บาท300 บาทเองมั้ง แล้วมันก็สวยดีนะมันมีไฟแดงตรงกลางอ่ะ ทำให้มันกลายเป็น แดงฟ้าอมม่วงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันนะตัวนี้มันตั้งยังไงทำยังไงได้บ้าง คือปกติแล้วเนี่ย มันก็เป็นเข็มวัดรอบ ธรรมดานะครับถ้าเราปิดไฟใช้กลางวันมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับแล้วก็ ตัว เดี๋ยวผมเปิดไฟดีกว่าจะได้ดูง่ายๆตัวเข็มกลางๆตัวนี้นะมันคือลูกบิดเลือกเอาเลย ไม่มีผลอะไรกับโปรแกรมหรือฟังก์ชันอะไรเลยนะแค่เอาไว้ดูเฉยๆว่า หลังจากที่เราตั้งระบบไปแล้วเนี่ยเราต้องการให้มัน shift right ไปแล้วแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่เราควรจะต้องปล่อยให้รอบเครื่องมันตัดหรือเปลี่ยนเกียร์แล้วอะไรเงี้ย shift right คือสัญญาณบอกว่านี่คุณเปลี่ยนได้แล้วนะเปลี่ยนได้แล้วนะมันรอบสูงเกินไปแล้วนะอย่างเงี้ย เพื่อให้การขับรถด้วยความประหยัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเปลี่ยนเกียร์สอดคล้องอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้มันทำอะไรได้บ้างไอตัวที่ซื้อมาเนี่ยคือพอติดตั้งปุ๊บมันก็จะมีรอบเครื่องโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เข็มก็แกว่งๆนะแกว่งไปแกว่งมานิดๆหน่อยๆฟังก์ชันของเขาเป็นอย่างนี้ ตอนที่เราได้มาปุ๊บเราต่อสายไฟเข้ามามันมีทั้งหมด4เส้นนะเส้นแรกเป็นสายแบตเตอรี่เส้นที่2เป็นสายลบ เส้นที่3เป็นสาย ของแสงสว่างแสงไฟหรี่นะเวลาเปิดไฟหรี่ปุ๊บมันจะเข้ามา อีกเส้นนึงเป็นสายสัญญาณอันนี้ tap มาจากตัว EX ของหัวเทียนเลยนะ EXT ของหัวเทียน ตัวนี้พอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยสัญญาณรอบเครื่องก็จะมาบางทีจะเป็นกรณีนี้ถ้ามันมาจากโรงงานอ่ะมันจะไม่ตรง ถ้ามาจากโรงงานนะเดี๋ยวนะผมตั้งใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอบเครื่องจะไม่ตรง ประมาณนี้ตอนที่เราซื้อมาติดตั้งนะ มันจะประมาณแบบว่าเอ้ย รอบเครื่องมันไม่ได้พันกว่านะมันไม่ใช่พันกว่านะมันต้องเป็นไม่เกิน 1,000 หมายความว่าตัวเนี้ยเขาโรงงานเขาอาจจะตั้งมาที่4สูบเป็นเครื่องยนต์ปกติสำหรับรถยนต์ทั่วไปแต่เครื่องที่ทีมช่างไฟฟ้าใช้อยู่มันเป็น6สูบ ก็ต้องเซตตัวนี้กดปุ่ม shift right ตัวนี้ค้างไว้เข็มจะขึ้นมาค้างอยู่ที่เลข4นะผมหมุนตัวนี้หนีไปก่อน เข็มจะขึ้นมาค้างอยู่ที่เลข4แบบนี้นะ แล้วทีนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนลูกสูบให้มันเป็น6สูบแล้วก็กดซ้ำลงไปอีก2ทีมันก็ขึ้นมาเป็น6สูบแล้ว ไอตัวจอมันก็จะเซตตัวเองไว้ว่าเป็น6สูบนะการคำนวณผลออกมามันก็จะต่ำลงเห็นไหมเหลือไม่เกิน1,000 รอบแล้ว ทีนี้หน้าจอของมันเนี่ยกลางคืนนะมันอาจจะรบกวนสายตานะมันสามารถปรับแสงได้แบบนี้ป๊าบ ป๊าบป๊าบสว่างขึ้นไปอีกโอ้โหจ้าเกินไป5ระดับนะอันนี้คือระดับต่ำสุด จากโทรศัพท์กับแสงที่มองเห็นเนี่ยโทรศัพท์มันจะสว่างกว่านะ ตัวจริงก็คือเลื่อมตานิดหน่อยครับมันไม่สว่างมากมีอมแดงกลางๆนิดๆครับ ตัวนี้เขามี volume ตัวนี้ถ้าดูกลางวันน่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้หน่อย ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้ เป็นตัวกำหนดว่าเราต้องการให้ไฟ shift light ด้านข้าง นะครับจะปิดแฟลชก่อน สว่างกันไป ไฟ shift light สีส้มสีแดงเนี่ยมันจะขึ้นมาทิปตอนไหนอย่างเช่น ตั้งไว้ที่ 2,000 รอบ ครับประมาณ 2,000 รอบ พอรอบเครื่องมาถึง 2,000 ปุ๊บ เห็นไหมไฟโชว์ขึ้นมาแล้ว ถ้าเราหมุนขึ้นมาที่ 3,000 รอบ นะครับประมาณ 3,000 รอบมันก็ต้องรอไปจนถึง 3,000 รอบอันนี้ไม่ถึงนะครับแป๊บหนึ่ง ตัวนี้น่าจะได้ หมุนมาที่ 3,000 รอบ ไฟ shift light ก็จะขึ้นมาตอน 3,000 รอบ บอกว่าเราเปลี่ยนเครื่องได้แล้วอุ้ยรอบใช้สูงเกินไปแบบแรงเกินไปแล้วเบาหน่อยอย่างเงี้ย ก็เซ็ตง่ายไม่ยากตัวนี้โอ้โหประกอบก็ไม่ยุ่งยากมีสายอยู่4เส้นเอง ไปเดินสายไฟในรถให้เจอแล้วกันว่าเส้นไหนมาตรงไหนนะครับสัญญาณหัวเทียนนะครับ สัญญาณ EXP ผมใช้ มันเป็นหลังเต่าอ่ะ สัญญาณ EXP ออกจากสัญญาณกล่องหลังเต่านั่นแหละ ก็เอาตัวนี้มาใช้ สำหรับเครื่อง 2JZ 3000 นะครับ 3,000 ไม่มีเทอร์โบนะที่ผมใช้อยู่ใครสนใจตัวนี้วิธีต่อนะครับ ในกล่องไม่มีคู่มืออะไรมาเลยโห มีคู่มือมาแต่ว่ามันเป็นคู่มือแบบง่ายๆอ่ะไม่มีรายละเอียดเลยว่าเซตอะไรยังไงผมก็อ่านไม่ออกนะภาษาจีนด้วย พอทำเสร็จก็เลยทำเป็นคลิปมาให้ดู หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ คิดว่าจะติดตั้งในตัวนี้อยู่นะติดตั้งเองนะ ก็ประมาณสัก4นิ้วน่าจะได้3นิ้วครึ่งอ่ะประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่มั่นใจกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่นะ ตัวนี้พอดีมันเป็น ของดีเซลอะนะ แล้วเวลามันร้อนอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันร้อนหรือว่า ขั้วมันหลวมนะอยู่ๆมันก็หาย ก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งกลายเป็นมีวัดรอบ2ตัว เนื่องจากความไม่เชื่อถือ <laughs> ในฝีมือตัวเองหรือว่าอุปกรณ์เองอะนะ ว่าตัวไหนมันเสถียรกว่ากันก็เลยเอามาติดดูก่อน โอ้โหลายตาเลยทีนี้ เขาบ้าเข็มมิเตอร์โอเคขอบคุณมากบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วแต่ว่าจะเอาอะไรมาให้ดูขอบคุณครับ